อีกตัวหนึ่งน็อกยังวะนุ่น
ตายแล้วมั้งข้างล่างอ่ะไปดูของมันไหม
เหี้ยของกูไม่มีที่ใส่อะ
กูว่ามันเริ่มมาแล้วแหละ ว่าน่าจะเริ่มมากันแล้วแหละ
มึง โล่งโจ้งมาก
ช่วงแบบ อะไรใกล้เลยอ่ะ ปืนอยู่ทุกทิศเลยอีเหี้ย
เออเราจะระวังยังไงอะ
นั่นน่ะดิเอาไงไอ้เหี้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
อุ๊ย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  อุ๊ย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 
กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วเอาไงดีวะ
มันมาจากไหนวะ
มึงมึงไปไปไปศาลาปะไปศาลาปะ มันไม่มีอะไรบังอะตรงเนี้ย
เออไปดิไปดิ
มันโล่งเกิน เฮ้ยแต่ว่าไปทางนี้น่าจะยังไอ้นี่อยู่นะเนี่ยเนี่ยหลังต้นไม้อันเนี้ย
ไอ้เหี้ย airdrop ตกพอดีเลยนุ่น
อะไรวะ มีละหนึ่งนัดหนึ่ง ใส่เย็น มันยิงกันอยู่โคตรไกลอ่ะ มึงมันยิงกันอยู่ข้างหน้านู่นนะตรงหนึ่งร้อยอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้มันมีตัวที่มันตายอยู่มันยิงกันอยู่ตรงหนึ่งร้อยอ่ะ ประมาณหนึ่งร้อย โอ๊ยไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
อ้าว
บนข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนสามร้อยสามร้อยสามร้อย
ตรงไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สามร้อยข้างบนมันยิงกูอยู่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กลางลงมากลางลงมาลงมาดิ โดนยิงมัน มึง
มีหลายตัวมึง
ตัวหน้ากูเอาตัวหน้ากูก่อนเนี่ย กูอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยมันฉีดยาอยู่ตูน
อยู่ไหนวะ
ตัวหน้ากูเนี่ย
ไอ้เหี้ยมีรถมาอีก ตายละอีรถอะแป๊บนึงนะนู่นนะ
เห็นตัวหน้ากูไหมมึงดูไอ้เหี้ยกูอะไรจะตายกูอะไรจะตายกูอะไรจะตายมึงฆ่ามัน
เดี๋ยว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 มันอยู่หลังต้นไม้อะมึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออมันอยู่นั่นแหละมันฆ่ากูไปละ
กูฆ่ามันละ กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยมีมาจากไหนอีก
รอบทิศอีสัตว์ เดี๋ยวยังติด top ได้อยู่บวกคะแนนอยู่
เออบวกคะแนนเยอะอยู่ เออเบอร์พรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่
โอเคโอเค
โอเค
บายบาย
เออเออ